วิ่งชนประตูเหรอ อ่ะพี่ว่าประตูมันก็ไม่ได้ใส่ขนาดนั้นนะ เจ็บ <laughs> พี่แพนหนูไลฟ์นะ มาทักทายอีกทีเร็ว โอเค โอเค อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวกลับเลยปะ ยังจะด้วย โอเค ถามว่าไลฟ์เก็บแกะของตอนเย็นไหม ไม่ เพราะว่าจะมาแกะของตอนนี้ โอเค สวัสดีค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยที่กล่องเล็กที่สุดก่อน บาย รอประตู <laughs> โอเค การ กลางวันนะแดดมันแรงถ้าหนูอยากจะอ่อนอ้อนพี่แทแทนกลัวโดยไม่กลัวว่าสีจะแทะ แต่พี่กังวลว่าหนูจะรักพี่แทนอันนี้กังวลแป๊บนึงนะคะมันคล้องจองเหรอคะเนี่ยของนี้จะแกะดีๆเพราะว่าเขาส่งให้มา เอ้ยอาย ไปแล้ว อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่จริงอ่ะ อะไรอ่ะไม่ใช่มั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนหรือว่ามันคือ power bank วะ ทุกคนคือมันชื่อว่าตีตี power bank หรือว่ามันเป็น power bank ตื่นเต้นมันคืออะไรอ่ะทุกคน power bank หรออะไรอ่ะเอาใส่ชาร์จละหนึ่ง อะไรอ่ะ พัดลมเหรอคือเอานี้จ่อ ไม่ หรอ เฮ้ยหรออย่างนี้หรอเวลาเราอ่านหนังสือเครียดๆใช่ปะเราเข้าไปในห้องเราก็ตั้งสองเครื่องแล้วก็เป่าว่าไงนะคะอาจารย์ แป๊บนึงนะทุเรียนปะครับเนี่ย และสิ่งนั้นก็คือ ก็คือตุ๊ตู่อันใหญ่ อุ้ยพี่มันอันใหญ่มากเลยอะ อุ้ยแต่มันแบบตรงมันแบบ สิ่งนั้นก็คืออะไรอ่ะ
โอ้ถ้าพี่เป็นคนให้อะพี่เสียใจมากแน่เลย โอ้ทำไมทำแบบนี้อะโจ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูขอโทษมันเป็นมาอยู่แล้วว่า
อุ้ยแล้วทำไงอะมันหลุดไปแล้วอะ
ต้องติดกาวย้อน
พี่ขอดูหน่อยดิมันคืออะไรมันเป็นอะไรอะ
มันจะเป็นไฟโคมไฟรูปโจริน you know ทำไมวันนี้ทุกคนแต่ง earth tone นะ
เพราะว่ามีคำทำนายบอกไว้ว่าถ้าวันนี้ไปแต่งเอิร์ธโทนอะโลกจะแตก
โลกจะแตกแล้วเหรอพี่น่าเศร้านะยังไม่ทันได้ไปอยู่ประเทศอื่นเลย ไปอยู่ไปเที่ยว นี่